มื้อนี้เนาะพวกเฮาเนาะสามเอ้ยน้องเนาะ จิมาข้อ cover เพลงเนาะพี่น้องเนาะ กับทักทายสบายดี พี่น้องและ FC หมดสุขุสุขคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Kru orlada เช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้มาพร้อมกับหนุ่มๆเนาะคือน้องฮักของครูออนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เราจะมาลงกันเนาะพอดีครูออได้มาโละเนาะช่วงนี้ปิดเทอมพี่น้องก็เลยมีโอกาสเนาะได้ไปโละแล้วก็พอดีไปจวบน้องๆเขาเนาะ
น้ำท่าเมืองหลวงพะ
อยู่ห้วยทรายอยู่ บ้านครูออนี่แหละแล้วก็ เขาเจ้ามาเฮ็ดเวียกอยู่พี่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็พอดี มื้อนี้จะมาทำความรู้จักกับน้องๆเนาะทั้งสองคนว่ามาแต่ไสแล้วก็เป็นหยังจุดประสงค์อิหยังครูจึงเอามาออกช่องเนาะพี่น้องถ้าติดตามนำกันเนาะก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังนั่นขอเนาะพี่น้องอย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ Subscribe like and share comment เนาะเป็นกำลังใจให้หนุ่มๆแน่เนาะพี่น้องเนาะโดยเฉพาะเนาะอย่าลืมสนับสนุนช่องของครูโดยการเบิ่งโฆษณาให้จบถ้าพี่น้อง FC บ่เบิ่งโฆษณาให้จบเนาะช่องของครูก็จะบ่มีรายได้เนาะพี่น้องเนาะฉะนั้นก็ฝากเนาะเบิ่งโฆษณาให้จบให้ครูได้เนาะขอกราบขอบใจหลายๆเนาะ โอเคเนาะวันนี้
โดย
น้องๆทั้งสองเนาะ สบายดีFC ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศพร้อมเนาะ
โดย สบายดี
สบายดีเลย
สบายดีเด้อมาจากหลวงน้ำทา
เอ้า
โดยมาจากโลกบางเด้อ
ผู้ใดจะแนะนำก่อนไป <laughs> ผู้ใด
เจ้าเซิร์นก่อนก็ได้
ซักก่อนซักก่อน
สบายดีเด้อมาจากหลวงน้ำทา
ซื้อยัง
ชื่อซักเด้อ19ปี
อายุ19ปีแล้วก็ เรียนจบแล้วบ
จ่บแล้ว
เรียนจบแล้วแล้วมาสอบฝึกงานมาสอบเงินก่อนยังบ่ได้ไปเรียนเทื่อ
แม่น แม่น
อ๋อ อันนี้แหละพี่น้องความยุ่งยากอยู่ทางบ้านเฮาอะนะเนาะ <laughs> อยู่แขวงหลวงน้ำทานี่มีบ่อนท่องเที่ยวบ่
มีหลายเลยบ่ว่าจะเป็นตาดน้ำดี
บอก ทัก
แหล่งน้ำห้า
แล้วก็ หลายๆบ่อนเนาะพี่น้อง
หลายๆอย่างเลยเชิญพี่น้องฝั่งไทยมาเที่ยว
ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวแล้วก็
มีทั้งอาหาร
ทั่วประเทศทั่วโลกเลยเนาะพี่น้อง
มีทั้งอาหารพื้นบ้านบ่ว่าจะข้าวซอยข้าวแลงฟืน ถั่วเน่า อาหารหลักๆของหลวงน้ำทา
เนาะคือโคได้เว้าหลายๆคลิปเนาะโคก็จบแต่หลวงน้ำทาเนาะพี่น้องเนาะโคไปเรียนครูอยู่หลวงน้ำทาเนาะ4 ปี <laughs> 4 ปีสันสูง <laughs> เพราะว่าโคเรียนใช้ภาษาอังกฤษก็เลยว่าบ่มีพื้นฐานเลยก็เลยว่าได้ไปเรียนเกียมหั้นนะได้ไปเรียนตั้งแต่ A B C D พุ่น <laughs> นะเนาะแล้วก็อันนี้
เดี๋ยวนี้จนเก่งแล้ว
แม่นแล้วก็ได้ไปอยู่บ้านของอันน้องชายเนาะแบบเฮาฮู้จักกันลึงแบบ ก็เลยถือเป็นน้องฮักเนาะอายุ19ปียังเป็นรุ่นน้องของน้องสายเอ้ยได้น้องสายเอ้ยยังสาวปลายปีแล้ว <laughs> เนาะอันนี้ก็มาแต่ล่วงน้ำทาเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าพี่น้อง FC เนาะได้ไปล่วงน้ำทาอย่าลืมเนาะติดต่อหาน้องสายใดเนาะเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็บ่ได้อยู่บ้านเนาะมาอยู่แขวงบ่อแก้วแขวงที่โคอยู่นี่แหละเนาะไปซอกมาซอกเวียกก่อนเนาะมาซอกเวียกเนาะมาเฮ็ดเวียกเพราะว่าเฮ็ดเวียกเก็บเงินว่าอยากไปเรียนว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะฉะนั้นเพิ่นมาซอกเงินว่าซั่นเนาะมาเฮ็ดเวียก อันนี้แหละพี่น้องเนาะโคได้เว้าหลายๆคลิปเนาะ นักเรียนของโคนะโคได้เว้าได้ว่าตลอดเนาะได้สอนน้องๆเขาเนาะให้อดทนเนาะ แต่ว่าเราจบมาเนาะจบ
ม.7
ม.7 เนาะ
แม่น
จบม.7 เนาะอย่างน้อยก็ต้องให้มันได้จบม.7 เนาะถ้าว่าบ่ได้ไปเรียนต่อวิชาชีพเฮาไปเฮ็ดเวียกก็ยังพอได้เนาะเฮาพอมีความรู้หั้นนะเนาะโอเคสำหรับน้องซักเนาะก็
แม่น
ประมาณนี้เนาะ บ้านอยู่ไสซื่อเนาะแล้ววันนี้มาต่อน้อง
น้องนัน
น้องนันเนาะ
โดย
มาเต
หลวงพระบางเมืองมรดกโลก
ว้าวหลวงพระบางเมืองมรดกโลกเนาะพวกก็ดีใจ
โดย
ได้น้องหักเนาะได้น้องๆหลายๆคนเนาะเพราะว่า โคเองก็มีน้องชายน้องชาย3คน
โดย
น้องสาว1คนนะเว้าโตวันนี้
โดยน้องชื่อนันเด้อนะมา แต่เมืองหลวงพระบางเมืองมรดกโลกอายุ22ปีโดย ซึ่งกะ เรียนจบการสร้าง ก็คือแบบสร้างเฟอร์นิเจอร์เรียนจบ จากโรงเรียนเวียดเนาะโรงเรียนเวียดก็คือแบบสิเว้าเวียดนี่เว้าบ่ได้ <laughs> เพราะว่าเรียนจบอยู่ลาว
เรียนจบอยู่ลาวแต่ว่าเป็นโรงเรียนเวียด
โดย
อ๋อ
ก็คือ มาแม่นไฟได้มีโอกาสได้มาหลวงพระบางก็มาเที่ยวมาแวะมายามแหน่จังซี่อยู่เมืองหลวงพระบางก็ มีหลายบ่อนหลายแห่งที่ว่าแบบสิไปเที่ยวใดก็อย่างเช่นอันดับแรกๆก็อาจสิเป็น อ่า
ตัดกองซี
แม่นอาจ
ตาดกวางซ
สิเป็นตาดกวางีสีเออแล้วก็ภูสีแ
ีภูซ
ถาดภูซี
ล้วก็ตาดแซ
ตัดเซ
น้ำตกแม่กวางสี
น้ำตกกวางซี
แล้วก็ถ้ำติ่ง
น้ำติง
หลักๆถ้าหากว่าอยากไปเบิ่ง แหล่งประวัติศาสตร์ก็อยากให้ไป ทาง
พระราชวัง
แม่น
ค่ะ
พระราชวัง
ตาดกวาง
ธาตุหมู่ เนาะ ธาตุมักหมู่
พระราชวังอันอหย่างเจ้าสว่างวงศ์บ่
แม่น
เจ้ารัก
เจ้า
เป็นเจ้าชีวิต
สว่างวงศ์
คนลาวเขาจะเอิ้นว่าเจ้าชีวิตเนาะเจ้าชีวิต
แม่น
แม่น
ลาวพี่น้องเนาะก็เคยไปเทื่อนึงเนาะเข้าไปในเนาะก็เคยไปเทื่อโดนแล้วโดน
แต่ว่าบ่สามารถเก็บภาพมาฝากได้
<laughs> เพราะตอนนั้นบ่ได้เฮ็ดช่อง YouTube เด้ <laughs> มื้อหน้าเราจะไปเที่ยวนำน้องนันเนาะอ่ะ
โดย โดยได้
หมดแหละ
หมดแล้วส่ำนี้ล่ะ <laughs>
หมดแล้ว แล้วอันเดี๋ยวนี้มาเฮ็ดเวียกอยู่บ่อแก้วเนาะน้องนันมาเฮ็ดเวียกอยู่บ่อแก้วเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น โดยแม่น
เพราะว่าเรียนจบมาก็ แปลว่าบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกรัฐเนาะน้องนันเนาะ
แม่นก็มีแต่อันมาซอกทุนไว้ให้ตัวเองก่อน
อ๋อ
ไปเปิดฮอกเปิดร้านให้ตัวเองจังซี้
อืม
แม่น
เนาะ FC ทางฝั่งไทยเนาะถ้าว่ามีเวียกอีหยังดีๆก็แนะนำน้องๆได้เนาะเพราะว่าเขาเจ้าก็เรียนจบมาแล้วหั้นนะแต่ว่าอยู่ฝั่งลาวมันก็ค่อนข้างเนาะ
แม่น
ยากๆหน่อยนึงหั้นนะ นั่นแหละฝากฟังนำ FC และพี่น้องเนาะทุกคนบ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะคือเฮาฮู้นี่แหละหลายๆคนก็มักว่า โดยเฉพาะที่ว่ามักเว้าว่าลาวกับเวียดหั้นน่ะมันก็บ่ได้หมายความว่านั้นเนาะน้องนั้นเนาะอันที่ว่าครูออนี่เคยเรียนตั้งแต่ป.1 ที่ครูออได้เว้าหลายๆคลิปเนาะแล้วก็ครูออก็อยากเว้าก็อยากถามน้องๆเนาะ ที่ว่าน้องๆเรียน ครูอาจารย์แล้วก็ นักเรียนที่ว่าเรียนอยู่ในโรงเรียนบ่ว่าจะเรียนอยู่ชั้นมัธยมต้นม.ปลายแล้วก็วิชาชีพบ่มีว่าจะสอนประวัติศาสตร์หรือว่าสอนให้ว่าเกียรติสั่งอีหยังหั้นน่ะเนาะคือทาง FC ทางฝั่งไทยหลายๆคนเนาะได้ถามครูมาตลอดเส้นครูได้เฮ็ดคลิปไปแล้วก็ยังมีคำถามนี้มาตลอดเลยว่า ครูลาวนี่สอนให้เด็กนักเรียนลาวหั้นนะเกลียดสั่งคนไทยมันบ่แม่นจังซั่นหรือว่าอันตอนพวกน้องเรียนได้เรียนบ่ได้เรียนว่าอันไปสอนว่าให้สั่งคนลาวให้คนลาวสั่งคนไทยสั่งคนอเมริกาบ่สั่งคนเวียดสั่งได้สอนบ่ครูอาจารย์เพิ่นได้สอนบ่
บ่ บ่ก็มีแต่เพิ่นเล่าแต่แบบเรื่องประวัติศาสตร์ให้ฟังซื่อๆ
บ่บ่ได้ เล่าเรื่อง
นั่นแหละนั่นแหละก็เอาออกมายืนยันในคลิปนี้อีกเนาะเพราะว่าน้องๆก็ถือว่าแบบถ้าว่าจะเป็นนักเรียนก็แม่นเนาะเพราะว่า ความจริงครูออได้ยังได้สอนรุ่นที่ว่าอายุหลายกว่านี้เนาะที่ผ่านมาแล้วก็บางคนก็เรียนจบแล้วก็มีอาชีพที่ว่ามั่นคงแล้วก็รวยกว่าครูอออีก
เฮ็ดเวียกรัฐ เฮ็ดเวียกรัฐ
<laughs> แม่นบางคนน่ะรวยกว่าไดรวยกว่าเอื้อยไดความจริงไดนี่ เราอันเป็นลูกศิษย์ของครูออเนาะ แล้วก็น้องๆนี่มาเฮ็ดเวียกอยู่พี่ก็เลยได้มารู้จักแล้วก็ทำความรู้จักเพราะว่าครูออไป สิ่งสำคัญมันครูออไป เผอิญว่าไปผ่านมาได้ฟังน้องนั้นฮ้องเพลงพี่น้องเนาะ ป้ายเสียงคือว่าม่วนแฮงว่าซั่นเนาะก็เลยว่าอยากเอามาออกคลิปเนาะแบบให้น้องนั่นฮ้องเพลงให้พี่น้องและ FC เนาะแล้วก็ ทางฝั่งลาวทางฝั่งไทยเนาะแล้วก็ ทุกคนที่มาติดตามมาชมเนาะที่ของครูออเนาะอยากให้มาฟังเสียงน้องนั่นเนาะคือแบบมื้อนี้เสียงขอเป็นอะไร
เสียง
เตรียมมาพร้อมแล้วเต้
บ่ปานใดเนาะก็มาเว้าตอนเช้า
แม่น เจ็บคอนิดนึง
ถ้ามาตอนบ่เจ็บคอนี่ฮับห้องว่าห้องม่วนเนาะแล้วก็อยากให้พี่น้องและ FC เนาะช่วยฟังนำกันแล้วก็พิจารณาว่าเสียงซำนี้พอไปประกวดได้บ่นะ
สิส่งเข้าไปประกวด
ก็จะส่งน้องไปประกวดเนาะสิ่งที่ว่าโคดีใจและภาคภูมิใจนะเพราะว่าครูโอบ่เลือกเนาะบางคนอาจจะเห็นว่าครูโอไปนำผู้ชายบางคนน่ะเข้าใจผิดอะไรมันบ่แม่นเนาะครูโอมีน้องๆเนาะครูโอเป็นคนที่ว่าอัธยาศัยดีแบบ friendly เข้าหาได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยเนาะแล้วก็
Friendly
สองคนนี้ก็มาเป็นน้องชายของครูโออีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะครูโอก็มีหลายๆเนาะมีพี่น้องมีน้องฮักหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าจะผู้หญิงผู้ชายเนาะ น้องผู้หญิงก็มีหลาย
หลายๆแขวง
เนาะแต่ <laughs> บ่ได้มาเข้ากล้องน้ำเพราะว่าก็จะเฮ็ดเวียกเมื่อยแล้วก็มื้อนี้ขอพักก่อนว่าซั่นแล้ว คลิปต่อไปเนาะคือคลิปแล้ว ก็ได้ลงน้องดาอยู่แขวงเสียขวาง
เสียงขวาง
น้องดาก็อายุ19ปีสำกับซักเนาะแล้วก็ ยังโสดอีกละหั่น <laughs> เพิ่นว่าอยากมีแฟนว่าซั่น <laughs> อันนี้ก็ฝากด้วยพี่น้องเนาะถ้าว่า
ยังมีแฟน
สนใจก็เข้าไปจีบได้ว่าซั่น <laughs> น้องๆก็ยังโสดอยู่
แม่
แม่น
<laughs> แม่นบ่
แม่น
<laughs> โอเค
คำซักซีวีไซเดอร์ Facebook น่ะ
ฝากพี่น้องและ FC ไปติดตาม เฟซของน้องซักได้เนาะ น้องซักมาแต่หลวงน้ำทา
เดี๋ยวครูอจะเอาสื่อ Facebook เนาะ แปะลิงก์ให้
อ่า ก็คือ
แนะนำก่อนแนะนำ
โดย เฟซน้องเนาะก็คือนันสิวันทรจะเป็นภาษาอังกฤษ N A H N A N H C I V A N H T H O N E
อันนี้แม่นเฟซน้องนันเด้อพี่น้อง สามารถเข้าไป follow น้องได้อยู่เฟซน้องได้เนาะ
คนเนาะ
หมด
ฝากเนาะพี่น้องเข้าไปติดตามน้องนันได้เนาะทาง Facebook แต่ว่ายังบ่มีช่อง YouTube เทื่อเนาะถ้าว่าได้มาเข้ากล้องนำโกโอหลายๆเนาะมื้อหน้าถ้าว่าอยากสร้างช่องนะ เนาะน้องนันมื้อหน้า
โดย
สร้างช่องแล้วก็ค่อยเอาช่องมาให้พี่น้องใน FC เนาะติดตามเพราะว่าน้องนันนี่ฮ้องเพลงเนาะแล้วก็คือว่าถ้าว่าไปเป็นนักฮ้องคือสิได้แล้ว <laughs> เนาะอัน Facebook แนะนำเลย
แนะนำเนาะ
โอเคเรามาฟังน้องนันฮ้องเพลงเนาะ
โดย
มื้อนี้เนาะพวกเฮาเนาะ สามเอ้ยน้องเนาะ จิมาข้อ cover เพลงเนาะพี่น้องเนาะโอเคเพลงอย่างแนะนำก่อน
เพลงผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง
เลือกให้ผิด
ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังโอ้ยจะไม่ห้องเพลงนี่มาให้เอื้อย <laughs> ถ้ามาค่ายอันความผิดหวังนี่เอื้อยนี่ก็จะรวยแล้วโอเคมาฟังกันเลยเนาะพี่น้องเนาะมาสิมวนสำไหน
ทำไมต้องเป็นฉันที่ต้องผิดหวัง รักใครคนนั้นก็ปวดร้าวบอกตัวเองทุกครั้งเมื่ออากาศหนาว ค่ำเย็นจนเช้าก็ยังเหงา ถ้า หากจะขอพรบ้างได้ไหม ขอใครได้ไหม ที่จะอยู่ยาวคนที่กอดฉันไว้เมื่ออากาศหนาวก็จะมีใช่ไหม ก็เมื่อฉันรักใครก็ต้องเป็นคนผิดหวังสุดท้ายเมื่อรักไปหัวใจต้องแตกอีกครั้งทำไมยังเป็น ฉัน ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง อากาศหนาวก็ทำให้ใจนั้นกลับมาเหงาอีกครั้งลมพัดจะหายไปเหลือไว้แค่ความ หลังสุดท้ายยังเป็นฉัน ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง ในช่วงที่ดาวรักฟื้นบานอีกครั้ง พระจันทร์นั้นดอกไม้เปลี่ยนไป มองแต่ที่ฉัน ยังไม่ไปไหน ทุกคนจากไปไม่กลับมา จากฉันขอพรบ้างได้ไหม ขอใครได้ไหม ที่จะอยู่ยาว ฉันไว้เมื่ออากาศหนาวเธอเป็นเธอใช่ไหม ก็ เมื่อฉันรักใครฉันต้องเป็นคนผิดหวังสุดท้ายเมื่อรักไปหัวใจต้องแตกอีกครั้งจะไม่เป็นฉัน ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง อากาศมันหนาวก็ทำให้ใจฉันกลับมาเหงาอีกครั้งลมพัดจะหายไปคงไม่แค่ความ หลังทำไมเป็น ฉัน ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง เหมือนเดิม จบไปแล้ว
อาเย่จบแล้ว เป็นอะไรเป็นอะไรม่วนบ่ อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมคอมเมนต์บอก Kru orlada เนาะแล้วก็บอกน้องๆแน่เนาะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องๆแน่เนาะ ว่าเป็นแนวใด <laughs> อากาศอาจจะร้อนแน่หน่อยนึง <laughs> อากาศร้อนร้อนพี่น้องเนาะ แบบอากาศอบอ้าวแล้วฝนมันสิตกมันบ่ตกหั้นนะเนาะ
เบา
ประมาณ
เฮายังจะมาลมกันต่ออีก EP ต่อไปเนาะพี่น้องสำหรับ EP นี้เฮาต้อง
จบคลิป
จบคลิปก่อนเนาะเพราะว่ามันฮ้อนนะ
ๆโดย
<laughs> ให้น้องๆไปเช็ดตัวก่อน <laughs> สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเฮาแน่เนาะอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้จบเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสนับสนุนช่องของ Kru orlada เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮาต้องขอตัวไปก่อนเนาะพบกัน
ก
EP ต่อไปสำหรับคลิปนี้เฮาต้อง
กราบครับสวัสดีสบายดี
กล่าวคำสบายดีสบายดี <laughs> พบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย